300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า รายการแรกนี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆหลวงพ่อไปสี่เหลี่ยมนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นนะคะ ไม่ทราบปี เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ ด้านหลังจะเขียนปี 2478 ค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ รายการที่ 1 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 1 นะคะ 300 บาท องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่ 1 นะจ๊ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 2 องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ เนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อผงคลุกรักหรือเปล่านะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อผงคลุกรักนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระปิดตานะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆสวยๆแบบนี้ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 3 รายการที่ 3 นี้นะคะ เป็นพระอะไรเนี่ย หลวงพ่อเงินนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับหน่อยนะคะ ปรับแสงสักนิดนึงเนี่ยนะจ๊ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มันที่ตัวองค์พระนะคะ จะขึ้นแบบกระไหล่ทองนะคะ กระไหล่ทองเขาเรียกอะไรไม่ทราบนะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยจะมีเหลือบๆสีทองๆนะคะ แบบนี้นะ เก่าๆเลยค่ะ องค์นี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 3 เอาไป 300 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 4 เนี่ยนะคะ รูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 4 นะคะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ตรงใต้ฐานสวยเก่าสภาพดีนะคะ องค์นี้ รายการที่ 4 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 5 จ้ะ เป็นพระขุดสระเนื้อผงนะคะ องค์นี้ เป็นพระขุดสระเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มวลสารชัดเจนนะคะ สวยเก่าสภาพดี มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่5 300 บาท องค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า เนี่ยนะ องค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะรายการนี้ เป็นรายการที่5 300 บาท นะคะ300 บาทค่ะรายการที่5รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่6เป็นองค์นี้ค่ะองค์นี้เขาเรียกพระอะไรนะ พระชัยนะคะตัดก้านช่อยาวแบบนี้เลยส่วนตัวน้อง ไม่ทราบนะคะว่าเป็นพระอะไรนะถ้าจำไม่ผิดนี่รู้สึกว่าเจ้าของเดิมเขาจะบอกว่าเป็นพระชัยนะคะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยด้วยนะคะส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่จ๋า มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะคะตัดก้านช่อยาวๆแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6 300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7นี้นะคะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะไม่ทราบกุ เนี่ยนะคะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุคราบแดงๆอะไรนะเขาเรียกอะไรนะคราบสาแดงเหรอคะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เหรียญเลยนะคะ นี่นะ รายการนี้เป็นรายการที่7ค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่8รายการที่8นี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อ เขาเรียกอะไรเนื้อผงคุกลักนะคะเนี่ยนะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆปิดทองเก่าๆด้านหน้ามาแบบนี้เลยค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลัก เก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ300 บาทจ้ะพี่จ๋า300 บาทรายการที่8นะจ๊ะ300 บาทค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่9รายการที่9นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อบุญลือนะคะเหรียญหลวงพ่อบุญลือเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย นะคะ หลวงพ่อบุญลือนะคะด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะจังหวัดเป็นพระจังหวัดพิจิตรนะคะ เหรียญนี้เป็นจังหวัดพิจิตรนะจ๊ะเหรียญหลวงพ่อบุญลือนะคะรายการนี้เป็นรายการที่9 300 บาทจ้ะ300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่10รายการที่10นี้นะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์พุงป่องเนื้อสีทองทองนะจ๊ะ พระปิดตาพิมพ์พุงป่องเนื้อสีทองทองสวยๆแบบนี้เลย นะจ๊ะสภาพดีสภาพสวยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ ที่ตัวองค์พระมีรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่10 300 บาทค่ะ รายการที่10รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่11ค่ะ รายการ11เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะจ๊ะ พระสมเด็จเนื้อผงเป็นพิมพ์ฐานแซมค่ะคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ มาแบบไหนไปแบบนั้นนะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะจ๊ะรายการที่11นะคะ นะ300 บาทค่ะ300 บาท เนี่ยนะคะ300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะ นะ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะพี่ขาจะได้ไม่พลาดราคาไปต่อได้นะ รายการนี้เป็นรายการที่11นะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่12เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ตัวเหรียญเก่าๆสวยๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะเหรียญนี้300 บาทค่ะ300 บาทนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่12 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่13ค่ะ เป็นเนื้อชินไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อชินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เก่ามากเลยนะคะ องค์นี้เนื้อชินแห้งๆรายการที่13นี้300 บาทนะคะ300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 13เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 14ค่ะ รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะ เนี่ยนะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพยังดูดีอยู่นะคะ เนี่ยนะหลวงพ่อทองสุขนะคะ เป็นพระรูปหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 14 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 15 รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆนะคะ แบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเก่าสภาพสวยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 15 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 16 ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 16 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระรูปหล่ออาจารย์มั่นนะคะ เป็นพระรูปหล่ออาจารย์มั่นเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกกรอบอะไรไม่ทราบนะ เป็นกรอบแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบค่ะเนี่ยนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 16 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาด รายการที่ 16 นี้นะจ๊ะ 300 บาทเท่านั้นจ้ะ 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 17 รายการที่ 17 นี้นะคะ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ พระมเหสวนเนื้อชิน คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย เนื้อชินสวยๆแห้งๆเก่าๆสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 17 นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 18 รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะสีทองสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะคาดชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อสีทองทอง ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่ 18 นี้นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาค่ะ มวลสารเม็ดแร่สีสวยชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าๆนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 19 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 ค่ะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ รายการที่ 20 นี้ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆสภาพดีสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ รายการที่ 20 นี้นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 20 นะคะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ นี่นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบมีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ พระกิ่งเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นเหรียญ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ด้านล่างจะเขียนว่าครบ 8 รอบนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆใบหน้าท่านยังชัดเจนนะคะ องค์พระนูนๆเลยค่ะ เป็นเหรียญครบ 8 รอบนะคะ ขอบข้างสวยๆนะคะ อ๋อ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะจ๊ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ดุลนะจ๊ะ ปี 2526 ค่ะ เนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญนี้ เป็นรายการที่ 23 นะคะ 300 บาท รายการที่ 23 รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 นี้เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นพระเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อ ถ้าไม่เนื้อดินก็เนื้อผงนะจ๊ะพี่จ๋า เพราะว่าน้ำหนักเบามากๆเลยเนี่ยนะจ๊ะ น้ำหนักเบานะจ๊ะ องค์นี้นะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ น้ำหนักเบาเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะจ๊ะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 24 300 บาทจ้ารายการที่ 24 เนี่ยนะคะ 300 บาทรายการที่ 24 นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 25 เป็นพระเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยค่ะ พระเนื้อผงไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการที่ 25 นี้ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 25 รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 26 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญใบเสมานะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่าเลื่อนสมณศักดิ์55นะคะ ด้านหลังเหรียญจะเขียนว่าเลื่อนสมณศักดิ์55แบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญจังหวัดพิจิตรนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อสีเงินเงิน มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 26 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 27จ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า ใบหน้ายังชัดเจนยังดูดีอยู่นะคะ รายการนี้ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เนี่ยค่ะ ด้านหลัง เขาเรียก ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อกวยเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่ 27 นี้นะจ๊ะ 300 บาทจ้ะ 300 บาท องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีทุกรายการกันไปเลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะจ๊ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นราคาเริ่มต้นนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 27 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 28 ค่ะ เป็น พระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยสภาพดีเนื้อชินแห้งๆนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 28 300 บาทค่ะ รายการที่ 28 รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการเซตแล้วนะคะ รายการเซตนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเซตที่ 1 กันเลย เซตที่ 1 นี้นะจ๊ะองค์นี้นะ นี่นะจ๊ะเซตที่ 1 นะคะ รายการเซตที่ 1 องค์ละ 800 บาท เซตที่ 1 องค์ละ 800 บาทนะคะ เริ่มจากตะกรุดนะคะ ตะกรุดใบลานนะคะ ตะกรุดใบลานลงรักถักเชือกเก่าๆนะคะ ตัวใบลานนะคะ จะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย ที่ตัวใบลานนะคะ จะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย ลงรักถักเชือกเก่าๆสวยๆสภาพดีมีรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้นะจ๊ะ800 บาทค่ะ800 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะรายการต่อไป เป็นน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะ เจ้าของเดิมเขาบอกมาเหมือนกันนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกมาเหมือนกัน แต่น้องส่วนตัวน้องจำไม่ได้นะคะจำหลายองค์ไม่ได้นะ ดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้นะคะเป็นน้ำเต้าค่ะ งานะคะเป็นงา งาแกะน้ำเต้านะคะ800 บาทค่ะ800 บาท เนี่ยนะคะ800 บาทเป็นงานะคะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ขอโทษทีค่ะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพิมพ์หลังเรียบ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังเรียบลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยเป็นพระเนื้อผงนะคะ800 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงกระไหล่ทองเก่าแบบนี้เลย กระไหล่ทองเก่าเดิมสวยสภาพดีแบบนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อแดงเป็นปี 2503 กระไหล่ทองเก่าเดิมสวยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง ตรงขอบติดห่วงนะคะขอบติดห่วงมีบ่าสวยแบบนี้เลยค่ะ800 บาทนะคะ800 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะรายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะเนื้อสีทองเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะเป็นเนื้อสีทองสวยแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นเนื้อสีทองนะคะ800 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะกระไหล่ทองเก่าแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อกันเป็นปี 2469กระไหล่ทองเก่านะคะสภาพดีสภาพเคยใช้นะคะด้านหลังเป็นยันสวยๆเลยค่ะ ขอเบ็ดสวยๆแบบนี้นะคะ สภาพดีกระไหล่ทองเก่า800 บาทค่ะ800 บาท เนี่ยนะคะรายการเซตที่1นะคะ รายการเซตที่1องค์ละ800 บาทค่ะรายการต่อไปเป็นเซตที่2กันนะคะรายการต่อไปเซตที่2นะคะเซตที่2นี่นะคะ องค์ละ 1,500 นะจ๊ะ องค์ละ 1,500 เดี๋ยวเริ่มจาก เนี่ยนะคะ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงค่ะ เนี่ยนะคะพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงเก่าๆสวยๆสภาพใช้สภาพดูดีนะคะลาลักษณ์สีดำนะคะชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ มันสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ รอยตัดข้างสวยค่ะ เนี่ยนะคะพระนางพญานะคะพิมพ์เข่าตรงสวยสภาพดีแบบนี้ 1,500 นะคะ 1,500 รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่ง กระไหล่ทองเก่าแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ พระพุทธชินราชพิมพ์แต่ง กระไหล่ทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี โค้ดสวยนะคะ 1,500 นะคะ 1,500 รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็ก เนื้อดินดำเนี่ยนะคะ พระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กค่ะ เป็นเนื้อดินดำเก่าๆสวยๆแห้งๆแบบนี้เลย เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ 1,500 นะคะ 1,500 เนี่ยนะคะ เซตที่2นะคะ รายการเซตที่2องค์ละ 1,500 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการเซตสุดท้ายแล้ว รายการเซตที่3นะคะ รายการเซตที่3องค์ละ 2,000 บาทนะคะ องค์ละ 2,000 บาท เดี๋ยวเริ่มจากเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปี 2469 กระไหล่ทองเก่าๆสภาพใช้ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะจ๊ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ นะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าๆหนาๆนะคะ องค์นี้นะ ดูขอบได้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าๆหนาๆแบบนี้ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วจ้ะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพดีใบหน้าชัดเจนแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ติดรอยนิ้วมือแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองๆนะคะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาท จบไปแล้วนะคะ รายการเซตสุดท้ายองค์ละ 2,000 บาทนะคะ